ล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่าทางฝั่งครอบครัวของลุงเปี๊ยกหลานสาวคุณผู้ชมทนไม่ได้ต้องออกมาเรียกร้องความยุติธรรมค่ะคุณวิเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือติดตามจากข่าวแล้วก็เพิ่งรู้ว่าโหทำไมเขาเรียกน้าเปี๊ยกอะนะคะ
ครับ
ทำไมถึงโดนกระทำมากมายขนาดนี้
อืม
คือทั้งโดนถอดเสื้อทั้งโดนถุงดำคลุมหัวเพื่อบังคับให้รับสารภาพในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำอ่ะ
แล้วครอบครัวไม่มีใครยอมรับได้เลยนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคนที่ทำเป็นตำรวจคือพอทราบเรื่องปั๊บทุกคนโมโหมากแล้วเอาจริงนะไม่ต้องมาถามว่าจะเอาอโหสิกรรมให้ไหมเพราะ มันต้องใช้เวลาแม้ว่าตำรวจจะมาขอโทษหรือมาไกล่เกลี่ยเพื่อไม่ให้เอาเรื่องเอาราวแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะยกโทษให้ได้หรือเปล่าเพราะณเวลานี้ผ่านมากี่วันแล้ว ยังไม่เคยได้รับคำขอโทษจากตำรวจเลยแล้วกรณีที่มันเกิดขึ้นยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับตำรวจทั้งชุดที่อยู่ในห้องซึ่งลุงเปี๊ยกสามารถชี้เรียงตัวได้ว่าใครเป็นใคร
แกรู้สึกปลอดภัยนะ กับการที่แกได้เล่า ไอ้แบบนั้นน่ะ กับการที่แกโดนกระทำอ่ะแล้วแกได้เล่าให้วิวินฟังอ่ะเหมือนแกรู้สึกปลอดภัยในที่ที่แถลงข่าวโต๊ะใหญ่ๆน่ะนั่นแหละเหมือนแกกลัวไปหมดเหมือนแกเกรงไปหมดจากที่เห็นนะ เขาแค้นมากเลยไอ้ตาคนที่ใส่ขาเทียมอ่ะตำรวจเนี่ยรังแกตาเปียกเนี่ยรังแกตาเปียกเหมือนหมาตัวหนึ่งเลยนะก็ไม่ต้องคิดหรอกค่ะมันทำกับคนไม่มีทางสู้นั่นแหละมันถึงทำกับเขาได้ เป็นตำรวจเหรอเป็นหมาแล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่ตำรวจหรอกยังไม่มีอะไรใครมาเลยค่ะ ยังไม่มีอะไรจากใครจากปากใครทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ฟังอ่ะก็คงจะเหมือนประมาณว่าแบบอยากให้ตัวเองพ้นผิดนั่นแหละไอ้อะไรนะจับผิดตัวเหรอ เหรอครับเหรอพูดแบบพูดเหมือนไม่ตกใจอ่ะ มันจับโป๊ะได้แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าจริงคลิปจริงหรือว่าคลิปหลอกแกรู้สึกปลอด
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือวันนี้ใช้คำว่าโอ้โหเหมือนหมาเลยแล้วแกน่าสงสารลุงเปี๊ยกนี่จริงๆชาวบ้านบอกนะเรื่องที่ว่าแกกินเหล้าเยอะอ่ะ
ครับ
จริงแต่ไม่ใช่คนที่พูดไม่รู้เรื่องคุณคุยรู้เรื่อง แล้วคุณไปทำกับเขาแบบนี้รังแกเขาเหมือนหมูเหมือนหมาคุณผู้ชมคะวันนี้อีกมุมหนึ่งผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่สำนักสงฆ์วัดป่าหนองน้ำใสเป็นสถานที่จัดงานศพของป้าบัวผันทุ่มครึ่งวันนี้กันจอมพลังไปเหมือนกันนะคะนี่ก็เดินเขาเรียกว่าอะไรเดินหน้าช่วยเหลือแล้วก็จะท้าชนเหมือนกันเพราะว่าไอ้แก๊งโจในพื้นที่เนี่ยโอ้โหเหิมเกริมเหลือเกินที่เราบอกพฤติกรรมทั้งอุ้มทั้งฆ่าทั้งรุมโทรมวันนี้ได้ไปพูดคุยกับพี่สาวของป้าบัวผันคุณผู้ชมเห็นบอกว่าช่วงนี้คือครอบครัวป้าเองแกก็ไม่ได้มีตังค์กันจอมพลังบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงจะมีการจัดทำบัญชีของผู้ที่เดือดร้อนและประสบภัยคือเหยื่อของกลุ่มทรชนขึ้นมาเป็นบัญชีกลางแล้วตัวเองจะช่วยเหลือในเรื่องของเงินเยียวยาเพราะว่าครอบครัวเหยื่อไม่ใช่แค่ป้านะคะเหยื่อรายอื่นๆก่อนหน้านี้ที่ตายไปมีอยู่คนนึง คนนั้นก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอีกเหมือนกันส่วนศพป้าบัวผันจะชาปนกิจวันพรุ่งนี้ฟังเสียงคุณกันจอมพลังสักนิดหนึ่งค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆเนี่ยช่วยแล้วก็เดี๋ยวมีทางพี่หนุ่มเนี่ยแกช่วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมเชื่อถ้าสมมุติ มันจำนวนเยอะจริงๆก็เดี๋ยวคงจะต้องมี FC หลายๆท่านนะยื่นมือเข้ามาช่วยซึ่งเรื่องนี้ผมคุยกับทางท่านรองผู้ว่านะครับที่สระแก้ว ก็คือให้ทำบัญชีประสบภัยจากแก๊งลูกตำรวจหรือกลุ่มทรชนในจังหวัดสระแก้วเนี่ยขึ้นมาเป็นบัญชีกลางนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาเงินเข้าไปใส่ในบัญชีให้แล้วเดี๋ยวจะให้ทางหน่วยงานเนี่ยนะครับประเมินความเสียหายของแต่ละคนนะครับบางคนเนี่ยยังไม่ได้รับการเยียวยาจากฝั่งคู่กรณีเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเอาเงินส่วนนี้ไปเยียวยาเบื้องต้นนะครับแต่หลังจากได้บัญชีแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะฝากให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยกันเป็นกระบอกเสียงเพราะก็ช่วยกันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้อยู่แล้วนะครับก็ เอามา support นะครับให้กับคนที่สูญเสียนะครับ
อ้าวคุณผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะคือครอบครัวก็บอกว่ามันก็ย้อนเวลากลับมาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของป้ากบเองหรือครอบครัวของกลุ่ม5เยาวชนที่ก่อเหตุซึ่ง ทางตัวแทนก็คือนายอมรินทร์ยี่เฮงเป็นตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสระแก้วนะครับเดินทางเป็นตัวแทนของผู้ปกครอง5เยาวชนโดยเฉพาะผู้ปกครองที่เป็นตำรวจสภ.อรัญญประเทศ แล้วก็ตำรวจตม.สระแก้ว2รายเดินทางไปเพื่อมอบเงินเยียวยาเบื้องต้นในการช่วยเหลืองานศพป้ากบด้วยแล้วภาพที่เห็นคือเขายกมือไหว้ขอโทษ ครอบครัวป้ากบเลยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยฝีมือลูกหลานของเขาเอง
ก็ ขอโทษที่มาล่าช้าด้วยเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย ไปมอบตัวเขาก็เชิญไปมอบตัวแล้วก็ไปสอบปากคำแล้วก็พาไปส่งศาลเยาวชนแล้วก็ส่งสถานที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เองนะก็มาในฐานะของ ประชาชนคนหนึ่งนะแล้วก็ รวมถึงกำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ทีนี้ทางครอบครัวของ น้องกัสกับน้องแจนะครับ ก็อันนี้เป็นเงินทำบุญนะครับ
อันนี้เป็นเงินทำบุญนะคะ
นะครับเงินทำบุญนะครับ
ยังไม่ใช่เงินเยียวยา
ครับ
ขอถ่ายรูปให้หน่อย
ครับได้ครับ ครับผมครับครับครับผมเอามาเงินนะครับ เป็นสื่อเป็น เครือข่ายภาคประชาชนที่ช่วยเหลือความช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ มันก็เข้าใจ
คุณผู้ชมคะคุณอมรินทร์เนี่ยเป็นตัวแทนของ2ครอบครัวคือเชนตำรวจนะแล้วก็ในกัสก็ลูกตำรวจตม.อีกเหมือนกันเข้าไปที่งานศพมอบเงินทำบุญเบื้องต้นแล้วก็บอกว่าเห็นบอกว่าครอบครัวเชนเนี่ยมอบไป
ครับ
10,000 บาทครอบครัวกัสตม.นะคะ 5,000 บาท ล่าสุดวันนี้ได้คุยกับครอบครัวของป้ากบคุณผู้ชมคะเขาก็บอกว่า ตอนนี้กลุ่มที่ก่อเหตุแม้ว่าจะเป็นเยาวชน อายุก็ไม่เท่าไหร่ แต่เขาอยากให้ได้รับโทษอย่างสาสม พี่เขยของป้ากบบอกมันโหดร้ายเกินไป แล้วถ้าสุดท้ายแม้ว่าจะเป็นเยาวชนเนี่ยได้รับการปล่อยตัวออกมา มันก็จะเป็นภัยสังคมอีก อยากให้มีโทษเท่ากับผู้ใหญ่ เพราะว่าตอนทำก็ยังมีสติดี ไม่ใช่เด็กแบเบาะนี่
อืม
ไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆที่ทำอะไรเนี่ยไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ยังร่วมกันทำด้วยซ้ำ
พี่อยากฝากหน่วยงาน
มีเสียงของพี่เขยป้ากบที่งานศพนะคะ
ฝากหน่วยงานให้ทำอะไรบ้าง
โอ้อยากให้มันเฮ็ดถึงที่สุดๆพุ่นล่ะครับ อยากให้มันหน่วยงานเฮ็ดให้มันสะสมอย่าง รายการที่มันทำทารุณกับน้องผม
อืม
อย่าให้ปล่อยผู้ร้ายเนี่ยมันอยู่จัง ลอยนวลอยู่
ตอนนี้ศพเนี่ย ได้กำหนดยังว่าจะเผาวันไหนครับ
เห็นเพิ่นว่า วันเสาร์นี่แหละครับ โอ้เสียใจมากเลย วันโหดร้ายเหลือเกิน บ่น่าเอาไว้เลยนี่ ต่อไปที่เป็นภัยสังคมยิ่งกว่านี้แหละครับผมอยากให้เจ้าหน้าที่นี่ เฮ็ดให้เด็ดขาด
ในเรื่องของกฎหมาย
ครับในเรื่องของกฎหมายเนี่ยเฮ็ดให้เด็ดขาดให้ เท่าเทียมกับผู้ใหญ่พุ่นล่ะครับ
วันนี้แสดงว่าเด็กที่ทำเนี่ยเกิน
ครับเกินเหตุ
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้พี่สาวของป้าบัวผันเขาบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ยผู้หญิงที่มาด้วยกับคุณอมรินทร์คือแม่ของในเชนนะคะ
คนที่ยกมือไหว้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อคือแม่ของเชนก็ไปกับอมรินทร์ยี่เฮงตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนที่สระแก้วไปด้วยตัวเองเลยไปยกมือไหว้ขอโทษนะครับแล้วอย่างที่เราเคยบอกมาตลอดว่าพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเอาละอยู่ที่การเลี้ยงดูอบรมของผู้ปกครองด้วยแต่สิ่งที่เขาทำก็ต้องแยกระหว่างครอบครัวกับตัวเด็กที่ก่อเหตุซึ่งคุณปรางมนไสกุลเป็นพี่สาวของป้ากบป้าบัวผันเนี่ยนะฮะก็บอกว่าหลังจากที่แม่ของเชนเข้ามาพูดคุย
อ๋อ
มาฟังสวดพระอภิธรรมตอนนั้นคือแม่เขามีการกราบขอโทษตามภาพที่เห็นทางขวามือเนี่ยแล้วก็มอบซองทำบุญมีเงิน 10,000 บาทคือถ้าเป็นซองทำบุญตัวเองก็จะรับไว้แต่ถ้า บอกว่าเป็นเงินที่จะช่วยเหลือเยียวยา อันนี้ครอบครัวไม่ขอรับนะแม้ว่าจะมีการมากล่าวขอโทษขอขมาแล้วเพราะยืนยันว่าจะไม่รับคำขอโทษและไม่รับการขอขมาจากอีกฝั่ง ถ้าจะแค่มาร่วมทำบุญอันเนี้ยพอจะรับได้ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นครอบครัวก็ยังไม่พอใจกับพฤติกรรมของเด็กทั้ง5คนที่มาก่อเหตุแบบนี้แล้วเมื่อวานที่แม่ของเชนมาเขาก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ส่วนตัวนะก็มองว่าไม่มีพ่อแม่ที่ไหนจะไม่รู้ว่าลูกทำอะไรลงไปหรือถ้าไม่รู้จริงก็แปลว่าคุณไม่ได้ดูแลใส่ใจลูกของตัวเองเลย
เขา ก็ไม่อยากอโหสิกรรมให้เท่าไหร่หรอกป้าก็บอกว่าอย่างนี้มันโหดร้ายเกินไป ป้าก็พูดอย่างนี้แต่ป้า บอกว่าไม่ได้ปักใจอะไรมากมายหรอกในใจป้าก็ ปากป้าก็พูดไปอย่างนั้นแต่ในใจเรา เอาโหสิกรรมให้ก็ได้ป้าก็เลยพูดอย่างนี้ ก็ติดใจอยู่ค่ะติดใจกลัวป้ากลัวยังไงเขากลุ่มวัยรุ่นนี่มันเยอะไง ว่ากลุ่มวัยรุ่นนี่มันเยอะแล้วป้าก็ติดใจว่าป้าจะไม่ได้ความยุติธรรม ในส่วนลึกนะ ป้าก็คิดอย่างนั้นอยู่ป้าก็อยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะค่ะ ก็คนที่มันทำผิดก็เอาให้มันได้รับโทษอย่างสะสมจ้ะ ป้าก็ในใจป้าจะไม่อยากให้มา จะมาเพื่ออะไรจะมาทำเพื่อจะมาเพื่ออะไร ในใจป้านะก็ถ้าจะมาวันสุดท้ายไม่ต้องมาซะดีกว่า
โอ้พี่สาวบอกเลยนะคะมาวันสุดท้ายก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เผาแล้วไม่ต้องมาซะยังดีกว่าไม่รับคำขอโทษคุณผู้ชมคะวันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่สถานพินิจเห็นบอกว่ามีการส่งตัว5ทรชนออกจากพื้นที่ไปคือเดิมทีเนี่ย5คนนี้อยู่ที่สถานพินิจสระแก้วแล้วก็ก่อนหน้านี้ย้ายบางส่วนเนี่ยไปที่จันทบุรีล่าสุดวันนี้2คนเพิ่งจะถูกส่งตัวไปที่ระยองคือเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้บอกว่าใครเป็นใครนะแต่วันนี้
ครับ
มีการระบุว่า2คนที่จะถูกส่งตัวไปที่ระยองคือลูกตำรวจ ก็เลยพอเดาได้
อืม ครับ
ก็คือในเชนคนหนึ่ง
กับกัส
ในกัสคนหนึ่ง2คนนี้จะถูกส่งตัวไปที่ระยองนะคะส่วนคนที่แบบเป็นลูกชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยอยู่ที่สถานพินิจที่จังหวัดจันทบุรีตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็มีการแยกกันในพื้นที่ก็เพื่อไม่ให้เกิดความแบบ ข้องใจด้วยว่าเดี๋ยวอยู่ในพื้นที่แล้วจะมีการอำนวยความสะดวกจะปล่อยตัวอะไรออกมาหรือเปล่าแล้วก็ที่แยกกันไม่ใช่อะไรคือเห็นบอกว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะเล็ก
อืม ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะ ให้อยู่ด้วยกันทั้งหมดได้